ครับ ตอนนี้เราอยู่กัน ที่บ้านดินจี่นะครับตำบลดินจี่อำเภอกระม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้เป็นวันที่ 13 เมษายน 2556 นะครับ เป็นงานสงกรานต์ของชาวบ้านดินจี่นะครับวันนี้มีผ้าป่าจากกรุงเทพมหานครนะครับมา ทอดถวายที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ ก็นี่เป็นขบวนแห่ไปนะครับเวลา 9:30 น.นะครับแห่ ผ่านหมู่บ้านไป
มันบ่มีน้ำคัน
ชาวบ้านดินจี่ที่ร่วมขบวนแห่นะครับ อันนี้กลุ่มสาวๆครับสาวกรุงเทพ กลุ่มผู้บ่าวไทยบ้านนะครับ หมดแล้วนะครับ